ได้บัตรได้บัตรมาแล้วค่ะเห็นชา้างสีตัวน้ําค่ะตอนผ่านไปก็เห็นทหารเป็ยน,นะคะโอเคดเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปถึงก่อนแล้วค่อยมาแสดงกันใหม่นะคะมาแสดง <laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ ถึงเขื่อนอุบอลแล้วแล้วเอ้ยตอนนี้ก็มาถึงเห็นช้างสีแล้วนะคะที่สถานที่แรกที่เรามานะคะควันนี้จะมาขึ้นปีนปีนขึ้น,นะคะ่ะปีนอ่ะเดินไปคะ่ะเดินค่ะมาเดินว้ายกลัวแมลงมากเลยคะ่ะตอนนี้ก็ถึงส ที่ของเรานะคะคุณดูดิเห็นบ้านเราเด้ยนะคะไหนนั่นเองค่ะไม่ใช่บ้านเรานั่นเกิดอุบัติเหตุเอ๊ะคู่เหล่าั้นทางนี้แกนุ่มเศรษฐ์ไหมพี่กายเศรษฐ์ไหมเฮ้ยพี่กายไปถ่ายรูปตรงนั้นดีไหมถ่ายรูปตรงนั้นดีไหมยแม่น่ะหนูจะได้นอนไงมีแชร์ด้วย มีคนถ่ายอยู่นะ่ะมีคนถ่ายอยู่นะ่ะเัตรงนี้มีใครด้วยนี่จังี่้องกานี่ก็คือ นี่อะไรเนี่ยน้ำอะไรน้ำในโพลงหินอมหนาวไหมคะหนาวค่ะระวังเด้ออย่าเดินไปทางนู้นเด้อตกหน้าผานะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ช,ชิงช้าเลยคนะชิงช้าเลยค่ะหนันหน้ามาหน่อยชิงช้านะอย่าแกวงแรงนะเดี๋ยวมันหล่นลงไปทางนู้นแล้วหนูจะตัวหล่นเลยตกหน้าผาเลยนะ